สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราก็จะมาไป นี้ holiday ของพวกเราก็จะไปดำน้ำกันเนาะเนาะตอนนี้พวกเราอยู่ที่ไหนกันไปไปดำน้ำกัน ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ เออเออเออ ตื่นเต้นที่จะไปดำน้ำที่ไหวแล้ว มาแล้วจ้า ทุกคนอ่านเอาเองนะจ๊ะ เดฟบอกว่า เดฟบอกว่าก่อนที่เราจะเข้าถึงเรื่องนี้มีบางอย่างที่เราต้องดูแลบนเรือ แหมแหมแหมจะให้ทำอะไรอ่ะ ทุกเกมเขาจะแบบ ให้ทำโอ้ให้ทำสะอาดทุกครั้งเลยนะ โอ้ยเดฟ เดฟบอกว่าฉันต้องการให้คุณทำความสะอาดทั้งหมด ไม่ก็ทำไมไม่ทำเองอ่ะ เสียงโคตรตลกเลยอ่ะ ทำไมเขาไม่ทำเองอ่ะเขาขี้เกียจมากเลยเนาะ ทำเสร็จแล้ว ยำอยู่ข้างนอกหมดแล้ว นี่ตรงนี้อีก โอเคเหลืออันสุดท้ายทำจัดการทำเลย เดฟโอเคมาเข้าในข้างอุ๊ยมาเข้าไปข้างในกันเถอะ ติดตามฉันมาเลยแหม เดฟนี่ยังกับคนป่าเลยเนาะ โอเคแล้วไงต่อ ตอนนี้คุณเช็คห้องน้ำได้ไหม ถามทำไม ห้องน้ำอยู่ไหนอ่ะ หืม แหละอื้อฉันกลัวแมลงสาบอะ อีฉันไม่ขัดส้วมนี่หรอก มันไม่ใช่หน้าที่ฉันที่จะขัดส้วม ทำไปเลย <laughs> ทำได้ดีนี่ แหมทำได้ดีก็ดีแล้ว ตัวเองอะไม่ยอมทำเลย ล้างมือค่ะ แต่ฉันไม่ได้ทำอ่ะ ฉันไม่ล้าง ฉันเก็บแมลงสาบมาด้วยอ่ะ อ้าว ตอนนี้คุณต้องเก็บอุปกรณ์ทั้งหมดสำหรับการดำน้ำ เอ๊โหมีตรงนั้นด้วยอ่ะ ไปเอายังไงเนี่ย เก็บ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 แหม อยู่ในห้องน้ำก็มีเขาเอามากระจายทำไมอ่ะ ก่อนหน้านี้มันยังไม่เห็นจะมีเลยนะ ไปะออกไปดูกัน อุ้ยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ โอ๊ย อยู่หน้าเรือ อีกอันหนึ่งอยู่หน้าเรือเลยอ่ะ ไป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  เย้ เดฟโอเคล่ะ ไปข้างนอกกันเถอะ อุ้ยตกใจ เดฟตามฉันมา เดินไวไหมเนี่ย อันนี้เขาบอกว่ากระโดดดูแลทุกคนนะ ดูแล ดูแล โอเค มาอ่านคำแนะนำในการดำน้ำกันเถอะก่อนที่จะไปดำน้ำ ระวังระดับออกซิเจน ระวังสัตว์ป่าเยอะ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  อันตรายเบอร์เบอร์เบอร์ ฮะ อันตรายเบอร์ เดฟ ฉันคิดว่าคุณพร้อมที่จะดำน้ำแล้ว ไม่ต้องกังวล ฉันจะเฝ้าดูจากที่นี่ มีเพื่อนค้างแล้วนะคะ หายไปแล้ว เดฟ ฉันจะใช้แท็บเล็ตนี้ นี้เพื่อการสื่อสารกับคุณในขณะที่คุณดำน้ำ กระโดดลงไปในน้ำ เพื่อให้เราสามารถทดสอบได้ เราคิดว่าเธอแบบหายไปแล้วอะกระโดดไปเลย สวัสดี test test ได้ยินฉันไหม ได้ยินได้ยินได้ยิน ได้ยินไหม ว้าวตะโลกใต้น้ำงดงามจริงๆ ไม่มีหรอก โอ้ย ฉันสามารถมองเห็นทุกอย่างผ่านแว่นตาของคุณ โปรดมองไปรอบๆสำรวจใต้น้ำแฮะ อันนี้อะไรเนี่ย แปลกๆอุ๊ย อันเนี้ย นี่คืออะไรอะ ไม่ใช่ มันเหมือนเห็ดอะ เดฟ คุณจะดูนั่นเหรอ ฉันคิดว่าคุณค้นพบเห็ดชนิดใหม่ คุณช่วยเก็บตัวอย่างมาให้ฉันได้ไหม โห เดฟมันอาจจะมีพิษก็ได้ เดฟอะไรเนี่ย มันอาจจะมีพิษก็ได้นะเนี่ย ยังจะใช้เก็บอีก มาเก็บเลย ต้องมาเก็บเบอร์เธอต้องมาเก็บเลย เก็บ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  ก็ อ้าว ก็เราเก็บไปไง เราเก็บไปให้เดฟอะ เธอก็หายเหมือนกัน ตอนนี้เรากำลัง นี่ไงเราเจอชื่อเธอแล้วเนี่ย ไปเอาเห็ดต่อครับ จะบอกว่าว่ายน้ำแบบชันมากเลยอะ หายใจออกบ้าง นี่เราเจอแล้ว เหลืออีกสี่อันฮะ เหลืออีกสามแล้ว <gasps> สองอันสองอันฮะ เก็บเก็บเก็บ อันสุดท้ายโคตรไกลเลยอะ ถ้าถังออกซิเจนหมดจะทำไงเนี่ย แต่เรามันเล่นเกมกากอยู่แล้วเนาะ พวกเรามันสายตายอะ อุ๊ย อันนี้อะไรอะ อุ๊ย ซากเรือ ดูดิ ซากเรือ ไม่ใช่อะ เฮ้ย ไปก่อนแล้ว เราหาเธอไม่เจออะ ดูสินั่นอะไร คุณมาใกล้มันได้ไหม เธออยู่ไหนอะ เธออยู่ไหนอะ กลัว เอาขึ้นไปทำไมอะ แล้วฉันน่ะ เฮ้ย อยู่ไหน รอในฉันขอไปดูหน่อย ฉัน ฉันอยู่ใกล้ๆเลย ฉันอยู่ใกล้ๆเลย ทำไงอะ อุ้ยเธอ ไปก็ไป ไปด้วยกันเลย ไปด้วยกัน อย่ามัวเสียเวลาให้คนดูเขางง นี่คืออะไร <gasps> มันคืออะไร ถ้ำ แต่ประตูโบราณถึงปิดกั้นมัน กิมีกลิ่นเหมือนขุมทรัพย์เราต้องหาทางใน โอ้ยเราไม่ไปได้ไหมอะ ให้ฉันคิด เออ กลับมาและคว้าวัตถุระเบิด เบอร์ เบอร์ เราต้องหาระเบิดใช่ไหม ใช่ไหมฮะ เดฟอะ เดฟมันเป็นไร เดี๋ยวเราไปเอาระเบิดมาเองรออยู่ใต้น้ำเลย นี่เราเราเอามา จึ๊บ โอเค เดี๋ยวเราไปไปไป โอ้ยเดี๋ยวก่อน มันต้องมีตัวแทนไปอะ ไปด้วยกันได้ไหมอะ มานี่มา เรามาแล้ว เราก็แค่ต้องไหวพริบอะ เฮ้ย อุ้ยมันต้องอีกรอบอะ หยุดหยุดหยุดชามอยู่ไหน มันจะระเบิดแล้ว เฮ้ยมันระเบิดแล้วทามอยู่ไหน ลงมาเลย ทามอยู่ไหน มามามาเข้าไปด้วยกันนะ เข้าไปด้วยกันนะ เข้าไปด้วยกัน โอ้ยทามเข้าไปด้วยกันมามามา เดี๋ยวเรานำหน้าเอง เธอไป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  อืม วิ สถานที่นี้ แห่งนี้ดูงดงาม มาดูกันว่าคุณจะเจออะไรอยู่ตรงนั้นหรือไม่ อุ้ยนี่อะไรอ่ะ อุ้ยนั่นคือ ขุมทรัพย์ โอ้ my god เอาเอาเลยเอาเลย ไข่มุก เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเขาบอก เดฟ ไข่ ที่ดูบ้าพวกนั้นคืออะไร บ้าบ้า เสียงเธออยู่เหมือนอยู่ในใต้น้ำจริงเลยอะ โอ้ my god อยู่ไหนแล้วเนี่ย หยิบสมบัติเลย มาหยิบด้วยกันสิ สายกลัวนะเนี่ย อ้าว ต้องหยิบอัญมณีมาช่วยกันหน่อยสิ หยิบหยิบหยิบครับ ขึ้นไปข้างบน ตอนนี้กลับมาเร็วเร็ว เออเออ <laughs> เหมือนกัน เฮ้ย เขาบอกว่าให้ซ่อนตัว เฮ้ย มานี่ มานี่ ทำมานี่ ทำมา ลงมาข้างล่าง ลงมาข้างล่าง เนี่ยลงมาข้างล่าง ซ่อนซ่อน เหมือนกัน เธอเธอลงมายังอะ ไม่กดซ่อนเราก็ลืม ใช่ อยากเล่นอีกรอบไหม โอเค บายบายนะจ๊ะ